สวัสดีครับผมช่างผ่องนครพนมนะครับ วันนี้จะมาเปิดมือขายมีดแคม 12 นิ้วนะครับ ใบกว้าง 2.2 นะครับ ด้ามอยู่ที่ 5.8 นิ้วนะครับทำจากไม้พยุงดำนะครับ สันจะอยู่ที่ 6 มิลนะครับ เป็นงานตีร้อนจากเหล็กซับ9นะครับ เล่มนี้เปิดขายที่ 1,500 บาทรวมส่งนะครับ งานชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ สนใจแอดไลน์เข้ามาเลยได้เลยนะครับ 1,500 บาทรวมส่ง